ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านแม่แฝก โรงเรียนบ้านแม่แฝก ชื่อเดิมว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลแม่แฝก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2532 นำโดยพระครูบาปิน คุณาธโล เจ้าอาวาสวัดแม่แฝก นายอำเภอสันทราย กำนันตำบลแม่แฝก และราษฎรสร้างขึ้น โดยมีนายดี บุญมหา เป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนบ้านแม่แฝก อยู่ในเขตบริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านแม่แฝกหลวง บ้านสบแฝก บ้านวังขุมเงิน บ้านแพะแม่แฝก ในตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งยังจัดการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนายสมการ คำวงศ์ปิน เป็นรักษาการ ทำงานร่วมกับชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแม่แฝก โรงเรียนบ้านแม่แฝก เน้นการจัดเรียนการสอน Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูให้ความรู้แก่เด็กด้วยความรัก และร่วมงานกับชุมชน มีจิตอาสา โรงเรียนบ้านแม่แฝก ดำเนินตามโรงเรียนวิถีพุทธ ทำบุญตักบาตรทุกครั้งที่มีวันพระหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
สาธุ สาธุ
โรงเรียนบ้านแม่แฝกมีนวัตกรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คือนวัตกรรมอ่านทวนสระไม่มีตัวสะกด 28 สระ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ และนวัตกรรมดังกล่าวได้รับรางวัลชนะเลิศการออกแบบสื่อในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ปีพุทธศักราช 2564 และนางสาวสุนิสา สุรินทร์แก้ว ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
กา อ อา อา พออาพา กออากา อาพากา ตออาตา สออาสา มออามา ตาสามา
หออาหา โออาอาสงะ ฮออาหา
เอเล มออือมือ หออือถือ เลมือถือ กออะกะ ลออะละ มอเอแม กะละแม ดออูดู พอแอแพ มออามา ดูแพมา ออาอา หอแอแถ ดออีดี อาแถดี